<laughs> เดี๋ยวไปแอบดูนะฮะทีมน้องน้ำมนต์ก่อนนะฮะ โอ้ อันนี้เขาตกแต่งเป็นแดนเนรมิตใช่ไหมทีมนี้เนี่ย นี่ไง ม้าหมุนที่แดนเนรมิตนี่ไงทีมนี้ก็ทำแบบนี้เลยนะฮะ โอ้ นะฮะทีมนี้ก็จะมีน้องน้ำมนต์น้องพลอยน้องตองน้องต้นอ้อแล้วก็น้องชิดนะฮะนี่นะครับ เป็นแดนเนรมิตเลยนะไอ้กังหันที่แบบเอ้ยไม่ใช่ไอ้ม้าหมุนที่เราไปนั่งอยู่ข้างใต้แล้วมันก็หมุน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 ไปนี่ไง
เป็นอะไรลูก มาเป็นน้ำตรงนั้นเลยลูก เปิดน้ำหน่อย
<laughs>
ยากเหลือเกิน
อ๋อมีน้องนาเดียด้วยนะฮะมีน้องนาเดียด้วยนะฮะ อาจจะไปแอบดูทีมอื่นๆต่อนะทุกคน นะครับเราแอบส่องไปทุกทีมแหละนะฮะ ของตัวเองไม่เป็นไร เพราะดูท่าทางแล้วของตัวเองยังไงก็แพ้นะฮะเราก็ไปแอบส่องเพื่อนๆดีกว่านะฮะ อากาศก็ร้อนระอุนะฮะแต่เด็กๆเนี่ยนะครับเขาจะ สู้แดดมากกว่าผู้ใหญ่นะฮะแต่ละคนเนี่ยไม่ ดูลักษณะแล้วเหมือนจะไม่สะทกสะท้านต่อความแรงของแดดเท่าไหร่เลยนะฮะ โอ้ มาแอบดูทีมนี้ต่อนะฮะ โอ้ทีมนี้นะ มีการนะประดับประดาด้วยธูปเทียนนะฮะดอกไม้นะครับผม นะคล้ายๆภูเขาทองนะฮะ นะฮะ นะคล้ายๆภูเขาทองเลยนะฮะ ส่วนทีมนี้ก็สไตล์ อะไรก็ไม่รู้นะ มีดอกซากุระมีดอกไม้จริงดอกไม้ปลอมมีทีพีสกิน นะ คือรวมทีมนี้รวมทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ รวมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นอยู่ในจำปาดงนะฮะมาไว้ที่ กองทรายกองนี้นะครับผม นะฮะไม่มีเอกลักษณ์อะไรเลยนะครับผมนะฮะประโคมเข้าไปนะฮะทีมนี้นะครับผม อ่ะนะฮะกลับไปที่ทีมของเรานะฮะ ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวนะเดินทางมานะครับที่ลานองค์ปู่นะ ต่อเนื่องตลอดทั้งวันนะครับผม นะรวมถึงนักกีฬานะที่มาแข่งเซปักตะกร้อตอนนี้ก็มีประมาณนะ5หมู่บ้านแล้วนะครับผมที่เดินทางมานะ
หัว
5ทีมแล้วนะครับ นะ กลับมาที่ทีมของเรานะครับ
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามันจะเป็นปลาดุกหรือมันจะเป็นพญานาค
เหมือนอยู่นะเนี่ย
หัวให้ด้วย
เสือเอา FC มาส่องตรงนี้ว่าเป็นพระไหม
ปลาดุกเหรอ
นี่นะอันนี้มาตรงยายนะเอา FC มาดู ออกความคิดเห็น
จะเพิ่ง
มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้นนะคะว่ามันจะ
จ่ายตังค์ต้องให้อยู่
สวัสดี600ท่านนะครับผมตอนนี้ นะฮะบรรยากาศการก่อกองทรายทั้ง5ทีมเดี๋ยวเป็นไปอย่างทุลักทุเล
ไหนไหนไหนเป็นยังไงคะมาเอาใจช่วยมาเอาใจช่วย
นะอย่าลืมนะว่าไลฟ์สดนี้เราจะไม่มีรายได้นะครับเพราะมีแต่เพลงลิขสิทธิ์ FC อย่าลืมเข้าไปรับชมคลิปนะครับให้กำลังใจนะฮะเราจะได้มีรายได้มีค่าโฆษณาเนาะนะครับผม ไหนยายสมรจะอวดอะไร
ยายบอกว่าให้ FC ออกความเห็นว่ามองเห็นเป็นพระไหม ให้ FC ดูว่าเป็นพระไหม เอาไปส่องทางนู้นอันนี้หัวเมดา ให้ FC ตัดสิน ว่ามองเห็นพระไหม
เอาร่มวางไว้ข้างบนนั่นแหละ
อ้าวได้สติกเกอร์วิ่งมาปึ้งเลยนั่น
โอ้โหได้สติกเกอร์วิ่งมาเลยเหรอ
โอ้โหเอามาส่องพระได้สติกเกอร์ปิ้งเลย
FC นะฮะ
โอ้
อันนี้คือ
ส่งให้กำลังใจทุกคนเด้อ
ยายสมรก็ทำเป็นพระ เหมือนไหม
มองเห็นไหมเหมือนไหมคะ FC เหมือนไหม ไปดูช่องยายให้ด้วยเด้อ
นะส่วนทางนี้นะพี่หนูนากำลังทำเป็น
ทุกคนเด้อ
ไปดูช่องยายให้ด้วยนะคะ
พญานาคนะฮะ อ้าวพี่เสือไลฟ์มา1 ชั่วโมงแล้วนะ FC จ๋านะครับ เดี๋ยวพี่เสือจะขอลงไลฟ์ก่อนเนาะนะฮะเพราะว่าไลฟ์มา1 ชั่วโมงแล้วนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ